พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ วันที่ 18 เมษายน 2568 สาธุเจ้าค่ะ รู้ความจริงสิ่งสว่างทางกว้างไกล เห็นจิตในใจของเราเอามาเทียบ เป็นระเบียบเรียบความรู้ผู้เข้าใจ เราเทียบหนึ่งถึงสองสามตามให้รู้ พระคุณครูผู้นำพาความรู้ไป เห็นจิตใจในของเราเอาวกวน สติมีเราตั้งดีที่ระลึก ความรู้สึกระลึกไว้ให้ใจรู้ พระธรรมมีให้รู้ดีที่ใจเรา ปลงว่างเปล่าให้เรารู้ดูที่ใจ อย่าติดค้างหรือขึ้นไว้ในอารมณ์ อย่าไปตั้งเรื่องขื่นขมอารมณ์ขัด อย่าแงะงัดเรื่องของเก่าเอามาฟื้น เตือนสติพอให้รู้ดูเราตื่น เรารู้ฟื้นตื่นจากโง่โถตัวเรา มีครูบาท่านมาบอกทางออกไว้ บอกจิตใจให้เราเห็นเป็นธรรมตาม แก้คำถามนามสงสัยในใจเรา ทางทำดีมันก็มีที่ให้ทำ เรายกเว้นเรื่องเวรกรรมทางลำเค็ญ รู้ใจเย็นวางลำเค็ญเห็นที่เรา เหลือแต่ใจข้างในเราเอาปลงวาง เห็นความกว้างทางหัวใจข้างในเห็น เห็นแคบกว้างก็เป็นกลางทางใจเย็น รู้หาเห็นสันดานเราเอามาตั้ง ปรับปรุงช่างตั้งใจไว้ให้แน่นเหนียว วางความทุกข์ให้มันสุดรู้ปลงวาง ใจเป็นกลางไม่ได้อยู่ทุกข์กับสุข พระธรรมคำคมวันนี้ เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ